อันนี้ละ อันอันหกพันของเขาเนี่ย อันสามหมื่นนี่ โอ้ยว่าเกินสามนาทีเนี่ย
รวดเร็ว มือหนึ่งโอ้สองสองสามสี่ชั่วโมงไม่ได้กิน ไม่ได้รับ ไม่ได้รับ
เขาเขาแจ้งความปุ๊บเขาก็เขาเรียนเขาก็ไปนอนนะ เขาใจ ได้พอเนาะว่าเคยเคยถือเวียบนึง เติมเขาพันหนึ่งว่า เฮ้ยเบื่อพันหนึ่งเลย สองสามร้อยละมันให้แค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่สินะ ยอดฝาก
จึงได้
เอ
ยอดฝาก
อ คือขายคือขายกันเนาะ
อำเป็ดครับอำเป็ด
อำเป็ด
จัดมาได้แล้ว
เออ
ฝีมือ
เรียบร้อยมาโทรถามแล้ว
สุดยอดครับ
เขาแล้วนั่นเยอะว่ามือลุ้น
ไอ้หนุ่มท่ากกแดง
ทาคุกแดงครับ
เงินห้าพัน
เซกา
ท่ากกแดงเซกะ
เบิก ก็เขาไปเลี้ยงลีเด้อแบบ
ผู้ใดอยู่แถวนี้หูจักเล่าก็ทัก
เมาเบิดเลี้ยง
เออ
มาครับทักมา
บ้าน
โอ้ทางนั้นไผสิบ่ฮู้จักผม
อ่า
เขียงเนื้อ
อืม
ตู้ท้องแดง
กินกับเสียงมันยังแล้วมันรอลุ้น
ก็น่ะ บ่ธรรมดาเด้เคียงเนื้อตู้
เสียงมันรอเบิด
แม่นเขียงเนื้อเก่า
ทองแดง เคียงเนื้อเก่า อาชีพเรา
ในเขตนั้นซุมมักกินเขาเจ้าสิรู้อยู่ดอก
เราคนกว้างขวางตัว
แม่นครับ
เก้า
อืม
กว้างแต่ว่าบ่ขวาง
บ่ขวางครับอ๋อบ่ขวาง
ขวางขวาง
มือลุ้นมาอีกเขามาเรียนอีก
กว้างบ่ขวางอ่า
เขตพรเจริญ
บอบอหา
อ่า
คำตะกร้าศรีวิไล
มาเรียน มาเรียนอีก
นี่แหละเขาฝันดีนะเนี่ย
ไหว
อ่า
เนี่ย สี่หาก็ได้
บ่จักผมนี่แม่นอยู่บ่
สี่หาก็ยังได้กินน้ำเพื่อนอยู่
อ่า
เขียงเขียงเนื้อนายห้อยลุ้นเป็นหยังสิบ่จัก
ต่อสามร้อย ได้เก้าพันกว่าบาทชื่อชื่อฮอดหมื่นก็บ่ฮอดนะ
อืม มีฮอดชื่อเสียงเรียงนาม
แม่น น้องเคยแล้ว
แต่ว่าฮอดหมื่นเลยเก้า
แต่ว่าบ่ได้เป็นเฒ่าแก่เองดอก
ถึงจะของแบบ สามตัวเฉย ทั้งที่ถอนไปแล้วนะสามหมื่นสองหมื่นถอนอีก
มาพี่ก็ว่าสิมา
ย่านมาได้
บ่
หาติดต่อเป็นเพชฌฆาตอยู่
จะบืนอีกแล้วจะบืน
<laughs> สิ
เดี๋ยวแจกให้
สำเร็จเนื้อขายแต่ว่าเขาเจ้าบ่คือบ้าน
สำเร็จเนื้อขาย
ไอ้ยืนบอก
เฮา
เออขึ้นไปร้อยขึ้น
ว่าสิไปเบิ่งตลาด
ไปเรื่อยว่า
ไปเช่าเขียง
ที่ขึ้นหกหมื่นนะขึ้นหกหมื่นเขียนหกหมื่น
เนื้ออยู่ตลาดว่าซั่นว่า ไปเบิ่งอยู่นั้นขาดนี่แล้ว
โอ้เข้าดีว่ะเข้าดีว่ะ
เขามีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว บ่ได้ว่าซั่น
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
เริ่มกันหมื่นว่าเราถอนถอนใน
อยู่จังซี่ล่ะ
คันแม่นได้นี่โอ้ย
เรื่อย บ่ช่วง
เออ
เอาพี่เอาน้องมาอยู่นำ
นั้นมันตีสองตีสามแล้วคันที่ถอนนี่
อ่ะ
เฮ็ด
มูก็ไปเรียนที่เขาเพราะมันเขา
เฮ็ดเป็นธุร
เขาเจ้าโทรมาติดต่อ
เงี้ยใช่นะ
กิจครอบครัว
งานเหรอ
เออถ้าตีสี่นี่เออถ้าตี
นั่นมีการโทรมาติดต่องานแล้ว
โอ้มาแต่ไสเนี่ย
สี่นี่ ที่ว่า สู้อีกก่อนเหรอพี่ว่า เขา
พุ่นน่ะมีออเดอร์เข้ามาครับ
มันก็พุ่น
ธรรมดา
แค่เคลียร์ไว้ก่อนนะแก
ฮัลโหลครับโทรจากที่ไหนครับ
เอาเลย
จะได้เปลี่ยนเบียบใหม่ยังวะ
เอาเลยเอาเลย
ลาว เอา
โทรจากลาว
มาจากลาวพุ่นอ่ะลูกค้า
มันจะหายคือหาย
ว่าน่ะลูกค้า
ข่อย
โอ้โห เขาก็ฝากแค่ละจ้าด้วยอ่าด้วยมันก็บ่แตกคือเก่าเมีย
กำลังทำกับ
มันมันแต่ว่ามันขึ้นเลเวลสูงกว่าดิ
กำลังทำกับข้าว
เวลหกไปใช่ไหม
นอนเล่น
เออหาหม้องตั้ง
ก็กันพอ
เป็ดเป็ด
โทรศัพท์บ่ได้บัด
โอ้ยเป็ด
ตอนมันแจกแล้วเขาอยู่สามนี่สินะ
เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวกับ
บ่ได้ซื้อเอาขาตั้งกล้องมานำ
ยี่สิบ
ชีวิตบ่
ผมมีขา
เบิด
หลาย
ตั้งกล้อง
สิทธิ์เลย
มือบ่หลาย
เอาแบบ
ครับ
ถอนมือหนึง
นี้แหละ
เอาแบบนี้เห็นไหม
ตั้งแต่หอนมือนี้ผมบ่เคยได้มันเสียเลย
ตั้งดีๆแหน่
บ่ได้ถอนก็บ่ได้มัน
มันก็
โอ้ย
ทำอะไรหนูนาทำอะไร
โอ้ เบ้าสุพี่หนุ่มฟังอยู่โอ้ได้สามหมื่นพี่แต่บ่มีเงินสดเลี้ยงเด้อว่ะ
อ๋อ
แอดมินขอ
เอา
ใจเย็นค่ะลูกค้าขอ
ไหนบอกว่าพายุเข้า
เกือบตายเดือนนั่นนี่บ่เหลือบ่ได้ส่งเงินจากบาทเดือนนึงก็หกพันกว่าบาทแปดพันกว่า
อ้าว จาน
ครับ
บาทที่ว่าให้หัวหน้าไม่ทัน
ฟ้าไม่ร้องแล้วบ่
ฮะ
ได้เดือนนั้นน่ะ
ฟ้าไม่ร้องบ่
ฟ้า
เออ
หลังมือรุ่นมา
อยู่ใส
ไป
เอาเมื่อวานเมื่อวานโทรไปบอกฟ้ากำลังร้องอยู่แค่นี้ก่อน
ไปแจก ไปเลยส่งให้ หัวหน้าไม่ทันเอาเงินห้าพันให้ก็ได้เลี้ยงหมูหมดเลย
โอ้ ห่วย
สาบานไว้หลายบ่
บ่นะ
บ่นะติ
เมื่อวานฟ้าร้องคลื่นคลื่นนี่
พี่พี่รุธเขาเซล แทงหวยไหม
เฮ้ยลูกมาเลยกับเขาเนี่ย
ไม่แทงหวยไหม
บ่ได้กินหรอกมือ
บ่
บ่ายโมงแล้ว
แท่งหวยมันก็เซ็งเนาะอยากแท่งแนวอื่นบ้าง
หกคิว
เออ
เราไม่เราไม่ได้สั่งเราไม่ได้สั่งข้าว
มันหลายเลยมันอายุหลายไหมน้อง
ไอทวนทวน
ไข่ก็ไม่เอามา
ที่หาที่ยังเที่ยว
เมื่อคืน
อ๋อตอนนี้เขาก็กิน
เนาะ
แดดแห้งก็แดด
ฟรีเลย
พูดมัน
เมื่อคืนตก
แห้งมัน
หลายมันได้หลายกันลองมึงเด้อ
แรงไหม
ตอนนี้เขากินเต็มดิ
บอก
ทำได้ก็ได้
เที่ยวว่าเขาเคยได้จักเที่ยวน้อง
เนี่ยเขาก็บอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็บผักเป็ดไป
อีสานก็จะโดนแล้ววันนี้
บ่เคยได้จักเที่ยวเขาเนี่ย
ไปช่างมาก็หมด แต่มันเสียก็เสียหลายนะได้ทีเดียว เดียวหายเลยนะ
บ่เคยได้จักเที่ยว
ทีเดียวเลย
เขาได้มีแต่